ว้าย หน้าผา อยู่หน้าผาเลย ป๊าด อันนี้กกขาไหม ยางยาว พุ้น แดง งามงาม ดอกนี้ มึงขาเพิ่น ปานเสียบโลด โอ้ย นี่ บุ้ย หนึ่งดอกค่ะ อุ้ย งามคัก
ก็ว่ามันกะตาคือกัน
กะตาคือกัน บ่เป็นหยัง ตาคือ ขาตันๆ เหมือนลูกสาวเลยพี่น้อง โอ้ นี่ ดอกบานเพิ่น ขายาวยาว ตูมนี่ อุ๊ย กำลังขึ้นค่ะ ดอกเพิ่น โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกๆ ท่านค่ะ มื้อนี้เจอกันกับสาวเปียวในช่องก๊อฟสายลุยอีกคือเก่าค่ะ สาวเปียวพาพี่พาน้องมาเลาะป่าค่ะพี่น้อง มาหาเห็ด บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมาน จั่งใดก็ไปลุ้นไปชมนำสาวเปียวเด้อค่ะ ไป สีเหลืองๆ อุ้ย ขาแหม ยาวแท้ ตูมที่หนึ่งอยู่นี่ค่ะ โอ้ย มาเสียงสนดีแท้ ดอกแดงงามงามพี่น้อง ตูมที่สองค่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย มื้อนี้สาวเปียวถ่ายคนเดียวอีกคือเก่าเด้อค่ะ บ่าวก๊อฟบ่ได้มานะ สองจูม โอ้ย งามคัก พอดีคำเลย ดอกไม้ป่าอีกแล้ว
ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา
ฟ้าวเอา อย่าไปยอด สามจุ่ม อยู่หม่องเดียวกันนะลูก บ่แฮงบ่ได้เด้อค่ะ คนหลาย คนหลาย แดงจึ่งขึ่งค่ะพี่น้อง เอาใส่ตาเจ้าบ่
ผิดตาตัวนี้
นี่ตาข่อย พี่
เดี๋ยว พี่ก็ว่ามันกะตาคือกัน
กะตาคือกัน บ่เป็นหยัง ใส่นำกันไปฮอดเฮือนจั่งแบ่งบ่ สามใส่อีก แดงจึ่งขึ่งค่ะพี่น้อง มัน แหกมัน อะไรก็สิมันอันนั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อน หัวแดงนะพี่น้อง เดี๋ยวมันเอาอยู่ที่ไหนดูมาดิ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่คือบอก
ตาหน้านะ
นี่ จีหน่อยเพิ่นกำลังขึ้น ป๊าด ดอกแดงงามค่ะ เดี๋ยวมัน มา มา บักใหญ่เลย โอ้ย อีกจุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ยังไงนี่ แดงจึ้งครึ่ง ขาตันๆ เหมือนลูกสาวเลยพี่
หัวมนๆ
หัวมนๆ แดงจึ้งครึ่ง พี่จุ่มหนึ่ง พี่จุ่มหนึ่ง แดงจึ้งครึ่ง โอ้ หัวหัก <laughs> สองจุ่มสวยๆ ค่ะ เห็ดเผิ้งเขาขาคนค่ะพี่น้อง ดอกยังดี
เริ่มมีได้หลายค่ะ
สวยค่ะ ป๊าดโต เห็ดเผิ้ง จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งค่ะ โอ้ย ขายาวๆ เนี่ย แดงจึ้งครึ่ง นี่ โอ้ย แดงจึ้งครึ่งขาเลย สุดยอด สุดยอด โอ้ย ขาหักค่ะพี่น้อง ก่อแดงใหญ่จ้า โอ้ย งามแท้ เรียงกันเลย สามจุ่มค่ะพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งแดงจึ้งครึ่งค่ะ อยู่ในพี่ นี่ค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวเปียวนำแน่เด้อ โอ้ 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 สะออนแฮง ปื๊ด ขายาวยาวเลย ทุกคนไหนเอา ป๊าด โอ้ เนี่ย ดอกบานเพิ่น ขายาวยาว ตูมนี่แฮงคัก โอ้ บ่แม่นน้อยเด้อค่ะ โอ้ อยู่ผู้เดียวก็อยู่เป็นเนาะ เจ้าก็ได้ เห็ดก่อแดง อุ้ย ดอกแข็ง แดงงามงามค่ะ นี่ อุ้ย หนึ่งหมู่ผ่านไปค่ะพี่น้อง นี่นะจะหมู่ที่สอง อุ้ย ขายังยาว พุ่น อีกพี่น้อง โอ้ย เนี่ย งามหลาย มีแต่จีงามๆ อุ้ย แมงบ่ง นี่ค่ะ สวยๆ เลย อีกสองดอกค่ะพี่น้อง ว้าย นี่ค่ะ สวยๆ เลยค่ะ อู้ หัวแตกเลย โอ้ย แดงเพิ่นกำลังสิขึ้นบ่ โอ้ย สามดอก ท้องเหลืองอุ้ยหุยอยู่ค่ะ หน้าเพิ่นงามงาม ตะมุตะมิเลย อ้า อย่างสวยค่ะ โอ้โห กูขา เห็ดเผิ้งเข้า อีกสามจูมค่ะ นี่กำลังสิขึ้น อ้าย กิ่งตกดอยพี่น้อง ก่อแดง จีก่อแดงเด้อค่ะ โอ้ย จีหน่อยๆ เพิ่นกำลังสิขึ้นค่ะ อีกหนึ่งตูมค่ะ นี่ จุ่มหนึ่ง อุ้ย ขาเนี่ยพี่น้อง งามค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ เรียงกันลงมาเลยค่ะ ป๊าดโต หน้าผา อยู่หน้าผาเลย ป๊าด อันนี้กกขาไหม ยางยาว อุ้ย นี่ ทั้งบานทั้งจุ่มก็มีพี่น้อง ป๊าด อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน ป๊าด เฮ็ดจังไหนเอา อุ้ย นี่ ป๊าด โตขา ยางยาว อุ้ย พุ้น แดง งามงาม ดอกนี้น่าจะ โอ้ย มุนนะพี่น้อง ดอกนี้นะ โอ้ย ขาขาดพี่น้อง เบิ่งจูมเพิ่นเนี่ยพุ้น งามแดงแดง หนึ่งดอกค่ะ อุ้ย งามคัก เห็ดเผิ้งเข้าหัวหยอง หมู่หนึ่งค่ะ สามดอกพี่น้อง อุ๊ย กำลังขึ้นค่ะ ดอกเพิ่น อ๋อ ตะเอาะอยู่ขาแหม <laughs> เห็ดผึ้งข้าวหัวหยองอีกหนึ่งดอก ขางัวลงของ <laughs> จ้าเอ๋ อีกสองจุ่มงามๆ ค่ะพี่น้อง แดงจึ่งขึ่ง เบิ่งขาเพิ่น ปานแฝดโลด โอ้ย นี่ บุ้ย งามๆ ค่ะ จุ่มหนึ่ง อ่อนซ้อนหลาย พวน นี่ค่ะ ถึงเวลาลงดอยแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่งผลงานของสาวเปลวสำหรับมื้อนี้ค่ะ นี่ เห็ดก่อแดง เห็ดผึ้งข้าวหัวหยองพี่น้อง เห็ดผึ้งขาวได้เทื่อละดอกสองดอก สงสัยสิกำลังออกข้างในบุ จะใดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สาวเปลวลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ